ใกล้กับหัวค้านะคะทุกคน อยากก็เตรียมฝานไว้แล้ว เพราะว่าน้ำร้อนเริ่มเดือด เราก็ใส่ลงไปได้เลยนะคะ อยากก็มาใส่เกลือนะคะ พอน้ำเดือดอยากก็มาใส่เครื่องปรุงลงไปนะคะ มีกระเทียมกับหอมแดงนะคะ ให้เขาคลัก ให้เขาเดือดก่อนนะคะให้เขาเดือดเครื่องปรุงเครื่องสมุนไพรของเรามันจะได้ออกมาเดี๋ยวอย่ามาใส่ ปลานะคะทุกคน นี่หลักผักชีนะคะ ใส่ลงไปได้เลย เพราะว่าน้ำเดือดนะคะเครื่องสมุนไพรของเราก็เริ่มได้กลิ่นอยากก็มาใส่ปลาลงไปนะคะ ให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ แต่ว่า ระหว่างนี้อยากก็ทำขนมเสร็จแล้วก็มาทำกับข้าว ระหว่างนี้อยากก็มาบีบ มะนาวไว้พลางนะคะ อย่าบีบมะนาวโรยไว้พลางนะคะทุกคน ระหว่างปลาสุกนะคะ นี่ผักชีใบเลื่อยค่ะทุกคน อันนี้ผักชีไทยนะคะอยากก็มาคว้านตั้งเอาไว้ พอเขาคลักนะคะ พอเขาเดือดยาก็มาใส่พริกลงไปนะคะ ใส่พริกลงไป ตามด้วยเห็ดนะคะทุกคน แล้วก็ใส่เกลือเทศลงไปนะคะ ดูนะคะ อย่ามาทำต้มยำปลานิล เห็นว่าเขาเดือดขึ้นมาดีแล้วนะคะทุกคนก็อยากจะมาเติม น้ำมะนาวนะคะ เดี๋ยวเราจะมาใส่ผักชีใบเลื่อยแล้วก็ผักชีไทยนะคะ แต่ว่าตอนนี้ ยังใส่ไม่ได้ก่อนนะคะ พอว่าสุกเสร็จ ยาก็ปิดแก๊สนะคะทุกคนเดี๋ยวเราก็มาใส่ ผักชีลงไปนะคะ ใส่ให้หมดเลยนะคะ เป็นอันว่าต้มยำของยา สุกนะคะ สุกเสร็จ เน้นเห็ดนะคะทุกคน นี่ค่ะ ต้มยำปลานิลน้ำใส หอมๆแล้วนะคะทุกคน นี่ค่ะทุกคน ต้มยำปลานิลของยานะคะ ก็มี ต้มยำใส่เห็ดนะคะ